สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการใช้แอป Eye โฟร์ นะครับผม การลงทะเบียน แล้วก็การเพิ่มกล้อง แล้วก็การดูย้อนหลังนะครับผม อันดับแรกนะครับ ถ้าเป็นเครื่อง Android เนาะ ให้เราโหลดใน Play Store เลยครับ เข้าไปที่ Play Store ครับ จากนั้นเราก็พิมพ์คำว่า Eye โฟร์ ไปเลยนะครับ จากนั้นตัวแรกนะครับผม เราก็กดตัวนี้ครับ กดติดตั้ง แต่สำหรับเครื่องนี้เราติดตั้งไปแล้วนะครับผม ครับ ต่อมานะครับผม ในการติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป Eye โฟร์ เลยนะครับ เราจะเห็นว่าแอปจะขึ้นมานะครับ ให้เรากดลงทะเบียนนะครับ ไม่แนะนำให้กดลงทะเบียนหรือล็อกอินผ่าน Facebook นะครับผม เพราะว่าจะเกิดปัญหาในการกล้องหาย
No.
กล้องหลุดอะไรบ้างนะครับผม แนะนำให้การลงทะเบียนต่อบัญชีเลยดีกว่านะครับ
Okay.
บัญชีนะครับผมให้เราแนะนำนะครับ ให้มีภาษาอังกฤษปนกับตัวเลขด้วยเนาะ อ่า อย่างผมก็จะเป็น success นะครับ แล้วก็ dot หกเจ็ดแปดเก้า อย่างนี้นะครับผม password ผมก็จะใส่เหมือนกันนะครับ S U C C E S S แล้วก็ หกเจ็ดแปดเก้า อย่างนี้นะครับผม อ่า เราก็กดส่งไปเลยครับ ตอนนี้นะครับผม การลงทะเบียนสำหรับเครื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าขึ้นกล่องจดหมายนะครับ เราไม่ต้องไปผูกกับกล่องจดหมายนะครับผม เราก็แค่คุยกับฉันในภายหลัง แค่นี้เองครับครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกล้องตัวนี้นะครับผม เป็น ViStar รุ่น ซี สอง สี่ เอส นะครับ รุ่น สามล้านพิกเซลนะครับผม ตัวในกล่องเนาะ เปิดออกมาปุ๊บ ก็จะมีสายแลนให้นะครับผม มีขายึดกล้องเนาะ ตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์เลี้ยงกล้องนะครับ แล้วก็ตัวนี้เลยจะเป็นกล้องนะครับผม ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อแบบไร้สายแบบรวดเร็วเอานะครับผม ครับ วิธีการเชื่อมต่อของกล้องเนาะ เราต้องเสียบปลั๊กนะครับผม เราแกะก่อนเลยนะครับ เสียบปลั๊กไฟนะครับผม เราเสียบจากปลั๊กแล้วปุ๊บ จะมีช่องเสียบอยู่ด้านหลังนี้นะครับผม อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเสียบไปเลยนะครับ รอเครื่องมันทำงานสักครู่นะครับผม ครับ จากนั้นนะครับผมเราเข้าไปที่ตัวแอปเนาะแอป Eye โฟร์ นะครับ เราเลือกเพิ่มอุปกรณ์ครั้งแรกเลยนะครับผมคลิกที่หน้าแรกเลยเพิ่มอุปกรณ์อื่นๆครับ ไปที่กล้อง ไอ พี นะครับ เนี่ยครับ คู่มือก็จะเป็นโซนิกใหม่ เราก็แค่กด เราได้ยินเสียงจากกล้องไหม ตกลงเราได้ยินกดต่อไปเลยครับ Wi-Fi นะครับผมให้แนะนำเราเชื่อม สองจุดสี่ จี เนาะเพื่อความเสถียรของกล้องนะครับ แล้วก็กรอกรหัสผ่านของอันนี้ไปเลยว่าถูกต้องไหม ถ้าถูกต้องเราก็กดตกลง ตรวจสอบรหัส Wi-Fi นะครับ แล้วก็ยืนยันความถูกต้องนะครับ จากนั้นรอประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ กล้องจะทำการเชื่อมต่อกับแอปนะครับผม
Wireless is connected. Please wait.
เนี่ยครับผม จากนั้นนะครับ แอปจะทำการค้นหาหากล้องแล้วก็เจอแบบนี้เราก็กดเพิ่มไปเลยนะครับผม รหัส default ของเครื่องนะครับ รหัสผ่านของกล้องเนาะก็จะเป็น แปดหก ตัวนะครับผม ครั้งแรกนะครับ จากนั้นเราลองปิดแอปใหม่นะครับ แล้วก็เปิดใหม่ครับ ตอนนี้นะครับผม เราก็จะได้กล้องมาแล้วนะครับ ที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้เนาะ ให้เรากดไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ อันดับแรกเนาะ เข้าไปที่การตั้งค่า Wi-Fi นะครับ เช็คว่าอุปกรณ์กล้องเนี่ย เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เราตั้งค่าไว้ตั้งแต่แรกไหม ถ้าว่าถูกต้องแล้วเราก็กดกลับไปครับ จากนั้นเข้าไปที่ตั้งค่าอีกรอบนะครับ เข้าไปที่รหัสผ่านของกล้องนะครับผม เราเปิดใช้รหัสผ่านเนาะ เราตั้งรหัสผ่านอ่า อย่างของผมก็จะตั้งเป็น A B C ตัวใหญ่มาเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ กดส่งครับ เพื่อว่าความปลอดภัยของกล้องด้วยนะครับผม นะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็กดลองเพลย์ดูเนาะ ว่ามันสมบูรณ์ไหม ว่าโอเคภาพไหม อะไรพวกนี้นะครับผม จากนั้นนะครับให้เรากดนี้นะครับ มาตั้งความชัดของรูปภาพรูปกล้องดูนะครับ ให้กดไปที่ว่าสูงสุดนะครับ อ่า ภาพก็จะชัดขึ้นมานะครับผม ถ้าเรากดเป็น Super เอช ดี นะครับ กล้องจะทำการรีเซ็ตตัวเองนะครับผม ก็ว่าปรับเป็นความชัด สามล้านพิกเซลนะครับ อันนี้ผมยังลอง สองล้านให้ดูก่อนเนาะ ครับ โอเคครับผม ในกรณีที่ว่าลูกค้าเสียบ อ่า S อ่า Memory Card นะครับผม ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าถ่ายวิดีโอนี้นะครับ ให้เราไปกด Format ของการ์ดนะครับผม ในการใช้งานครั้งแรกนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับผม ในการอันนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับผมในกรณีที่ว่าลูกค้าตั้งกล้องอีกแบบหนึ่งที่เราแถมขากล้องไปให้ด้วยนะครับ ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าของรูปภาพนะครับ กล้องจะอยู่ในลักษณะอย่างนี้เนาะ เนี่ยนะครับ เวลาติดบนฝ้าหรือว่าบนบล็อกบนอะไรอย่างเงี้ยครับ สังเกตว่าภาพ จะกลับอยู่นะครับผม ให้เราทำการเนี่ยครับ แนวนอนแนวตั้งกระจกเนี่ยครับ ให้เราคลิกไปเลยสองครั้งสองโหมดเนี่ยนะครับ ภาพก็จะกลับมาเป็นแบบ เหมือนเรา ไว้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า นี่กรณีที่ว่าเอากล้อง ยึดติดอย่างนี้นะครับผม อ่า เนี่ยนะครับ โอเคครับผม ครับผมในการดูย้อนหลังเนาะครับ ง่ายๆเลยนะครับผม ให้เรากดไปที่ตัว Memory Card เนี่ยนะครับ สัญลักษณ์นี้เนาะ เพราะว่าเราเป็นใส่ Memory Card นะครับ เรากดเข้าไปปุ๊บ เนี่ยครับผม จะเป็นช่วงเวลาเนาะ แอปตัวนี้นะครับ จะบันทึก อ่า น่า จะประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนาะครับ ต่อคลิปก็จะแบ่งเป็น ไฟล์เป็นไฟล์อย่างนี้ให้เลย แล้วก็วันที่นะครับ การเลือกวันที่เราก็กดที่ปฏิทินก็ได้นะครับ เนี่ยครับ เลือกวันที่เนาะ อย่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับ ช่วงเวลาเราก็หาดูเลยครับ สามโมง สามโมงครึ่ง สามโมงห้าสิบสาม อะไรพวกเนี้ยครับผม อ่า อย่างเงี้ยครับ เราก็ค่อยๆให้มันโหลดนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆเลื่อน สามารถเลื่อนได้นะครับผม แต่ว่าเราต้องรอมันโหลดจาก Memory Card ขึ้นมาก่อนเนาะ จะช้านิดนึงครับ โอเคครับผม ในการดูย้อนหลังก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ